คุณอาจไม่เคยเห็นแกะที่มีหางใหญ่อย่างกับหมอน นี่คือแกะพันธุ์อัลไต สัตว์พื้นเมืองจากภูมิภาคเทือกเขาอัลไต ในเขตปกครองตนเองซินเจียงของจีน อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของมันอยู่ที่หางที่ใหญ่สะสมไขมันได้เยอะมาก ซึ่งใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองในช่วงฤดูหนาว เปรียบได้กับโหนกของอูฐ แกะพันธุ์นี้มีความแข็งแรงสูง เดินทางไกลได้ถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อปี เพื่ออพยพตามแหล่งอาหาร และปรับตัวได้ดีแม้ในพื้นที่แห้งแล้งหรือภูเขาสูง ตัวผู้โตเต็มวัยหนักถึง เก้าสิบ กิโลกรัม ส่วนตัวเมียเฉลี่ย หกสิบห้า กิโลกรัม หางอย่างเดียวหนักได้หลายกิโล ร่างกายของมันล่ำสัน ขาสั้น หัวใหญ่ ขนหนาแน่นสีขาวหรือน้ำตาลอมเทา ช่วยป้องกันความหนาวเย็นได้ดี เนื้อของแกะพันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่ามีรสชาติเข้มข้น เคี้ยวหนึบ มีกลิ่นเฉพาะเล็กน้อย นิยมใช้ทำเคบับ หรืออาหารย่างในแถบเอเชียกลาง ไขมันจากก้นก็ยังนำไปทำอาหารพื้นเมือง เช่นซุป หรือข้าวหมกเนื้อด้วยความทนทาน โตเร็ว และมีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูง จึงกลายเป็นหนึ่งในสัตว์เศรษฐกิจสำคัญของจีนและประเทศรอบข้างอย่างแท้จริง